so champion. Ole ole ole, we are the number one. Ole ole ole, we are the thunder cross. Ole ole ole, we are united. Ole ole ole, เราจะท h e number one. Ole ole a s e a n และคนทั้งโลกเห็นว่าฟุตบอลประเทศไทยคือท็อปเทนของเอเชียครับก็รู้สึกดีใจมากนะครับก็คื ก็หนึ่งเดียวในไทยอ่ะครับที่ได้ไปครับผมแล้วก็ก็ไม่นึกว่าจะได้มาถึงรอบลึกขนาดนี้ครับใ,ใจก็ดีใจมากครับเินตามเชียร์ทุกนัดเลยครับกำลังใจที่สำคัญคือกองเชียร์ที่อยู่ทางบ้านนะครับก็ส่งไปให้นักบอลที่อยู่ด้วยกิจฐานเต็มที่ครับอ๋อดีใจมากและมีคว,วามภูมิใจถึงวันนี้ผลเจามาเป็นยังไงเราก็จะต้องเชียร์ต่อไปสำหรับกู12 That's what you don't need at this stage of the game. All Into the box, a little way off there, not the best. So they have fighting. Them back. Never die. Run to we, never die. we are the champion, We are the number one. that we never die.